พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาที่มาเจริญกรรมฐานต้องการอะไรขอถาม ต้องการไปสวรรค์หรือต้องการไปนิพพาน ต้องการจะแก้ปัญหาชีวิตไหม ต้องการจะแก้อะไร เราแก้กรรมตรงไหนจะกระทำอะไรเราก็ไม่เข้าใจ เลยท่านก็ผิดหวังกลับไปอย่างน่าเสียดาย น่าเสียดายมาก ชีวิตก็ไร้ค่า เวลาก็หมดไป จะทำอะไรมันก็ไม่ได้เรื่องได้ราวเปลืองเวลาที่น่าเสียดาย ที่ท่านตั้งใจมาขอให้ตั้งใจทำ ทำด้วยความตั้งใจจริง หญิงจะได้แท้ คนแก่น่าบูชา ชายก็ไม่จริงหญิงก็ไม่แท้เป็นคนแก่ไม่มีใครบูชานับหน้าถือตาแต่ประการใด ออกมาอย่างนี้ชัดเจนนะ
สนับสนุนโดย น้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง